เปิดตัวแบบ Super Hero Landing นะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันได้เลย คลิปที่ผ่านมาก็คือแบบอัดแล้วก็มาลงคลิปย้อนหลังแทนนะครับ ก็พอดีต้องไปต่างจังหวัด สองสาม วันเลยนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะมาถึงวงล้อที่หลายๆคนขอมานะครับ ก็คือวงล้อ Splash นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละคร Splash เนี่ยจริงๆมันมีไม่เยอะนะ และแต่ก่อนอ่ะจริงๆมันมีหลายตัวเลยที่ไม่ได้เป็น Splash และมาเป็น Splash ที่หลังนะครับ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวนี้นะครับ Rocket Camera Man ช่วงแรกที่มานะครับก็จะขึ้นว่าเป็นการโจมตีแบบ Explosion Radiant นะครับไม่ได้เป็น Splash นะฮะเพราะผมเคยทำคลิปรีวิวตัวละครนี้ตั้งแต่วันแรกที่มานะครับมันไม่ได้เป็น Splash เลยนะฮะอีกตัวก็ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Camera Attack Helicopter นะครับตัวนี้แต่ก่อนก็ไม่ได้เป็น Splash เช่นกันนะครับเพิ่งจะมาปรับทีหลังเอาจริงตัว Splash ทั้งหมดที่ผมรู้ตอนนี้จะมีอยู่หกตัวละครนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราก็รอรับชมในส่วนของตัววงล้อกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เพื่อให้แน่ใจนะครับพี่ก็มาดูข้อมูลจากเว็บ Toilet Tower Defense Wiki นะครับในเว็บนี้ก็จะมีสรุปข้อมูลว่าแต่ละตัวทำอะไรได้อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะมีสองตัวละครนี้ที่มาปรับเป็น Splash ที่หลังนะครับจริงๆก่อนหน้าก็ตามที่บอกไปอ่ะไม่ได้เป็นนะครับตัวสุดท้ายไม่ใช่นะน้องตัวสุดท้ายมันเป็นของพวกเหล่า Skibidi Toilet ของเขานะฮะเอ๊ะพูดถึง Skibidi Toilet เหมือนรู้สึกว่ามันจะมี map ใหม่มาเนาะที่แบบให้เราไปเป็นพวกเหล่าโถส้วมแทนนะครับรู้สึก map นั้นมันเพิ่งจะมาไม่นานปะอันนั้นก็น่าลองเล่นอยู่นะแบบเราไปเป็นฝั่งตรงข้ามอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวงล้อกันเลยดีกว่านะครับอ่าวงล้อเท่าที่ดูจากข้อมูลตรงเว็บไซต์เมื่อกี้เนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีแค่หมดหกตัวละครอะถูกแล้ว แล้วก็ลองดูในเกมแล้วก็ไม่เห็นตัวอื่นเพิ่มเติมนะหรือว่าตกหล่นวะตัวละครตอนนี้ก็เยอะเยอะเอาเป็นว่าเราจะมาสุ่มแล้วกันนะครับว่าตัวไหนที่ได้ไปเนี่ยเราจะไม่เอาตัวนั้นไปนะฮะสำหรับตัวละคร Splash ส่วนตัวผมไม่อยากได้ตัว กะลี <laughs> ก็ได้แหละมันก็ดีแหละเนาะอ่ะเราไปเริ่มเลยดีกว่าเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์อ่า <laughs> Rocket Cameraman จริงๆอยากได้ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะเอาเป็นว่าเราจัดห้าทีมนี้ไปยกเว้น Rocket Cameraman นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวตัวด่านก่อนอ่าตัวของ e n l a เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอามาใส่คลิปหลังนะคลิปนี้ยังไม่ได้ใส่แล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็มีพูดแหละว่าเอ้ยเอามาใส่อันนึงก็ไม่ใส่แล้วกันไม่รู้อ่ะมันมันยากแต่เดี๋ยวคงเอามาใส่แหละครับเพราะว่าจากที่ดูเปิดเปิดโพลให้โหวตอ่ะในกลุ่มชุมชนก็จะเห็นว่าส่วนมากเห็นด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็มีส่วนน้อยแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นอนาคตเดี๋ยวเอามาใส่ครับแต่ไม่ใช่คลิปนี้คลิปนี้น่าจะยังไม่ใส่แล้วกันนะเพราะยังไม่พร้อมด้วย <laughs> ในส่วน map ก็มีหก map นะครับส่วนตัวก็อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ Camera เอช คิว นะอันนี้คือไม่ชอบกดสลับ shuffle ไปก่อนสักสองทีอ่ะเริ่มเราได้เป็นในส่วนของ Toilet Lab นะครับมาดูกันนะครับว่าระดับที่เราได้จะเป็น Hard หรือ Nightmare นะครับ เอาวะผลออกมาเป็น hard นะครับ สรุปนะครับเราได้เป็นด่าน Toilet Lab แล้วก็ระดับ hard นะครับ โอเคครับ เราไปดูในส่วนของภารกิจกันเลยดีกว่า ภารกิจแรกของเราในวันนี้นะครับ Godly กับ Mythic เนี่ยเราสามารถลงได้อย่างละตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือ Large Firework หนึ่งตัวเชฟหนึ่งตัว แล้วก็ Titan Peasant Man อีก หนึ่ง ตัวนะครับ ภารกิจที่ สอง คือ unit ทั้ง ห้า ตัวที่เราเอาไปเนี่ยต้องเลเวลตันทั้งหมดนะครับ งานนี้ชิบหายแน่นอนครับ Titan Peasant Man ของเราเนี่ยเลเวลสุดท้ายตอน สอง ขึ้น สาม ใช้เงิน สี่หมื่น ในการอัพเยอะมากเลย ภารกิจสุดท้ายนะครับเป็น hard และไม่มีตัวทำเงินต้องจบภายใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ โอ้พี่เพิ่งสังเกตแฮะว่าคืนนี้จะมีการอัปเดต episode ที่ เจ็ดสิบ part ที่ สอง นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามา login นะครับ ใครที่ login ก็จะได้ตัว boost สองตัวนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือสีหน้า ห้า ตัวละครที่เราสุ่มได้นะครับ ส่วนตัวหน้าทีมนี้พี่ว่าโอเคอยู่นะในการผ่าน hard คิดว่าผ่านนะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่น่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ เอาเป็นว่าใครที่รวมตัวเข้ามาแล้วพี่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ใกล้ สองหมื่น subscribe แล้ว โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นี่เป็นด่าน Toilet Lab นะครับ ระดับ hard ที่เราสุ่มได้นะครับ ในตัวแรกเราก็จะวางเป็นตัว Camera Attack Helicopter นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ตี เอ โอ อี แล้วก็ Splash ด้วยที่สำคัญคือต้นเกมตัวนี้ตีช้ามากมากๆเลย แต่ตอนเลเวลสี่เนี่ย cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เอ๊ะเราลงตัวแรกก็อาจจะชิบหายดูแบบตีไม่ทัน <laughs> พี่ว่าเราต้องลงตัว Firework เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราไม่สามารถตีทันได้จริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเก็บเงินอัพ Camera Attack Helicopter ยาวๆเลยนะครับ ดูเลเวลสองนะครับ cooldown ลดไป ศูนย์จุดห้า damage ตอนนี้ก็ สามร้อย ถือว่าเร็วขึ้นเยอะนะครับ พี่ว่าในโหมด hard นะ ตัวเนี้ย Camera Attack Helicopter เป็นตัวละคร splash ที่สามารถแบกต้นเกมได้ดีเลยนะ อ่ะก็ขึ้นเลเวลสามนะครับ damage เป็น สี่ร้อย cooldown หนึ่งวิที่ระยะเนี่ยยี่สิบ ถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับตัวต้นเกมแบบนี้อ่ะนี่มันเป็นตัวละครลูกรักในอดีตเลยนะ <laughs> ไอตัวนี้มันผ่านได้ป่าวะเอาจริงๆคิดว่าได้แหละ แต่ก็น่ากลัวนะมันหลับไอพอเวลาเราหลับใช่ไหมไอตัวอื่นมันหลุดมาก็อาจจะชิบหายได้เนี่ยหลับเฮลิคอปเตอร์ด้วยบันเทิงเลย <laughs> แต่คิดว่าได้อยู่ได้อยู่อ่ะ Camera Attack Helicopter ของเราก็ขึ้นเลเวลสี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ damage ห้าร้อย ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า ก็จัดว่าเป็นตัวต้นเกมที่ดีแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่วางเชฟเป็นตัวต่อไปแล้วกัน เชฟนี่ต้องรีบอัพขึ้นเลเวลสามเลย ถ้าอย่างนั้นเล่นยากแน่ วางไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนเลเวลตันนี้มันป่าได้ไกลมากๆ อ่ะเชฟสุดที่รักของเราขึ้นเลเวลสองแล้วนะครับ ยังยังไม่ดีพอ แกต้องรีบขึ้นเลเวลสามเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมเชฟ <laughs> ชีพหายแล้ว สภาพชิบหายของแท้ ดูทรงมีหลุดไปแล้ว <laughs> โอ้ไม่ตายซะด้วย ชิบหายแล้วตรงนี้เลือดอย่างเยอะเลย เชฟอัพไม่ได้ด้วยเงินไม่พอ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรเข้าไปดักข้างในแล้ว เพราะว่าสองตัวนี้ถ้ามันหลุดเข้าไปนี่คือการันตีแพ้แน่นอนครับเอาไงดีนะ เดี๋ยวเราวางเป็นตัว Large Cameraman ไหม แต่เดี๋ยววางสักตรงนี้แล้วกันเนาะ น่าจะโอเคกว่า โอเค วางตรงนี้ไป คิดว่าค่าตัวนี้ก็พอ ไอตัวข้างหลังเดี๋ยวเราปล่อยไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เข้าไปตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก แต่เข้าสองตัวไม่รอดนะครับ เฮ้อว้าวุ่นเลย <laughs> นี่ขนาดเล่น hard นะเนี่ยมาถึงก็วุ่นวายเลย แบบชิปหายทันทีนะครับ นี่ขนาดแค่ wave ที่ สิบสองแล้วเนี่ยยังวุ่นวายขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราวางตัว Godly อีกหนึ่งตัวนะครับ Godly เป็นตัว Titan Peasant Man ตัวนี้บอกเลยว่าต้นเกมไม่ได้แย่นะในการลง หนึ่งพัน อ่ะสำหรับตัวนี้คือมันจะมี cap ที่เรียกว่าเลเวลสองไปสามอ่ะอันนั้นคือแย่สุดแล้วเพราะมันใช้เงินในการลงเยอะเกินไปเว้ยใน wave ที่ สิบห้า นะครับเราได้ทำการวาง Large Firework นะครับ Large Firework ตอนนี้ก็แก้ bug กันนะ ถ้าสมมติใครดูช่วงที่มันมาแรกๆมีแต่คนด่าว่าตัวนี้แม่งกากชิบหายเลย bug เยอะไม่รู้ไม่ยอมยิงบาบาบาเต็มไปหมดตัวเนี้ย <laughs> กว่าพี่จะแก้ Large Firework คนก็แห่ไปเล่นตัวอื่นแล้วฮัลโหล อ่ะ Large Firework ขึ้นเลเวลสามนะครับ damage หนึ่งพันหกร้อย cooldown หนึ่งวิระยะ ยี่สิบ เป็นตัวละครที่ตี splash เป็นรูปแบบ Explosion Radiance นะครับ ไม่มีการ slow แม้แต่ใด ๆ เลยนะครับ ในกลุ่มได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่าตัว Large Firework Camera Man ไม่มีการ slow นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เถียงพี่ว่า เฮ้ย มัน slow ได้จริงๆ มัน slow ไม่ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเลเวลสี่สำหรับ Large Firework Camera Man นะครับ Large Firework Camera Man เนี่ยมันจะโหดตอนที่เวลห้านะครับ จริงๆเลเวลสาม สี่ มันก็เริ่มดีแล้วแหละแต่เลเวลห้ามันจะมีการโจมตีเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเก็บเงินยาวๆนะครับ สามพัน ในการอัพ Large Firework Camera Man ขึ้นเลเวลห้าอ่ะใน wave ที่ ยี่สิบ ก็ขึ้นเลเวลห้าเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามันมีการโจมตีเป็น สอง วงเห็นปะเออ แต่ว่ามันเป็นตัว splash ที่แบบเป็นวงสีขาวไม่เท่เลยไม่เหมือนเชฟกับ Godly เห็นปะ Godly มันแบ่งเป็น สอง สี เชฟก็แบ่งเป็น สอง สีแต่ damage ที่ออกจากข้างหลังไอตัว Large Firework เนี่ยมันแรงอยู่นะ ที่มันยิงปิ้วออกมาเนี่ยเนี่ย แรงนะ โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราเก็บเงิน สองพันห้าร้อย ในการอัพเชฟก่อนนะครับ ตอนนี้อัพตัวอื่นก็ใช้เงินเยอะแล้วอัพเชฟก่อนดีกว่า โอเค เงินครบ สองพันห้าร้อย เชฟขึ้นเลเวลสี่ไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนะ พี่มองว่าเชฟเป็นตัวละครที่เรียกว่าเริ่มเก่าแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีความอ่อนเลย ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี และใช้ในการผ่านด่านในแมได้ง่ายด้วย ภารกิจดีกว่า เรามา Firework Cameraman ของเราให้เลเวลตันไปก่อนตัวหนึ่งเนาะ คือเราก็อัพตัว Camera Attack Helicopter มันเลเวลตันแล้ว ตอนนี้ Firework Cameraman เราก็เลเวลตันแล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่อีกสามตัวนะครับ อีก สาม ตัวนี่หนักๆทั้งนั้นเลย ทั้งเชฟ ทั้ง Large Firework ทั้ง Godly Large Firework ยังพอโอเคนะ แต่ Godly นี่แม่งหนักไปว่ะ ใน wave ที่ ยี่สิบสาม นะครับ Large Firework ของเราก็ขึ้นเลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าแจ่มมากตัวนี้ เอ้ยตัวนี้พี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะ คือแต่ก่อนอ่ะพี่เป็นคน anti ตัวละคร Large Firework มาก เพราะว่าช่วงที่พี่เล่นตอนแรกๆอ่ะแม่ง bug เยอะเว้ย bug เยอะจนแบบแม่งเล่นยากอ่ะจนพี่รู้สึกว่าไม่เอามาเล่นอีกเลย แต่พอเราเอามาเล่นในคลิปนี้รู้สึกว่าตัวละครมันดีกว่าเดิมไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่คิดว่ามันดีขึ้นกว่าตอนสมัยแรกอ่ะวันแรกไม่ว่าจะเป็นช่องไหนเขาก็พูดเหมือนพี่ไว้ว่าแม่งเอ้ย bug เยอะชิบหายยิงแล้วหยุดยิง บางทีมันยิงแล้วมันค้างไปเลยอะต่อไปเราไปอัพเชฟหรืออัพ Godly ก่อนดีว่าเชฟใช้ สี่พัน Godly ขึ้นเลเวลสองใช้ ห้าพัน นะครับ เอาเป็นว่าเราอัพเชฟก่อนดีกว่าระยะจะได้ไกลขึ้นด้วยนะครับ อ่ะเชฟขึ้นเลเวลห้า damage สี่พันสองร้อยห้าสิบ ระยะ สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดหก นะครับ ตัวเต็งย่านเตอร์กี้ <laughs> เชฟขึ้นเลเวลหกใช้เงิน แปดพันห้าร้อย ใช่ไหมงั้นเราเก็บเงินไปอัพ Godly ขึ้นเลเวลสองก่อนดีกว่า อ่าใน wave ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เรามีเงิน ห้าพัน เราก็อัพ Titan Present Man ขึ้นเลเวลสองนะครับ คือ Titan Present Man อ่ะถึงจะเป็น Godly และโดน nerf มากก็ตามจริงๆอ่ะมันไม่ได้อ่อนนะแต่แค่ว่าเลเวลสองไปสามมันใช้เงินเยอะไปนิดนึง ในเลเวลสามเนี่ยตัว Titan Present Man เองอ่ะก็มี ดี พี เอส อยู่วินึงเกือบ สี่หมื่น อยู่ดีนะครับ แต่เอาจริงเรื่อง damage มันก็น้อยแหละ แต่แค่ว่ามันมีลูกเล่นเช่นแบบปลากล่องทองเนี้ย อันนั้นคือ damage โคตรแรงเลย อู้ว้าว wave ที่สามสิบสามพี่ก็มีเงินพอที่อัพเชฟขึ้นเลเวลหกแล้วนะครับ ต่อจากนี้แหละของแท้ของแท้นะครับในการเก็บเงินอัพขึ้นเลเวลสามของ Titan Present Man จริงพี่คิดนะว่าเงิน สี่หมื่น แอบจะไม่ทันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันดีกว่า แต่ที่แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชฟหรือ Large Firework เนี่ยเราก็ไม่สามารถลงเพิ่มได้แล้วนะครับ เพราะภารกิจของเราคือเราลงได้แค่อย่างละตัวเท่านั้น รวมถึงตัว Godly เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปลงตัวอื่นก็ต้องลงตัวพวกไอตัว Firework Cameraman หรือตัว Camera Attack Helicopter เท่านั้นนะครับตัดมาที่ wave สี่สิบหก นะครับ เรามีเงินพอ สี่หมื่น แล้วในการเอา Titan Present Man ขึ้นเลเวลสามนะครับ โห นานมากอะจาก wave สามสิบห้า มา สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดอะถึงจะมีเงินครบ สี่หมื่น แต่ก็ระหว่างทางคือสบายนะครับ สามารถกด skip ได้ทีประมาณ สามถึงสี่ wave เลย แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นก็อาจจะตุยเย่ได้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะกดทีละ สองถึงสาม wave นะครับ จริงๆอ่ะพี่พยายามให้มันจบก่อน ยี่สิบ นาทีเว้ย ในภารกิจที่พี่ตั้งไว้ปกติ ยี่สิบห้า นาที เพราะว่าพี่อาจจะคิดว่า hard เนี่ยควรจบ ยี่สิบห้า ส่วน Nightmare ถ้าไม่มีไม่มีตัวทำเงินต้อง สามสิบห้า เว้ย เอาเป็นว่าเรามาดูดีกว่านะครับว่าจะจบภายใน ยี่สิบห้า นาทีหรือเปล่า แต่จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ ยี่สิบ นาทีนะ เอาวะ ทันปะ ตอนนี้ก็ใกล้ ยี่สิบ แล้ว จริงๆ อยากให้มันทันแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ลงตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว Mythic กับ Godly นะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น ทันป่ะทันป่ะทันป่ะ จริงๆอ่ะตั้ง ยี่สิบห้านาทีแต่ก็อยาก ยี่สิบ เว้ย สงสัยน่าจะเป็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนิดๆ ประมาณ ยี่สิบ นาที สิบ วิอ่ะ ยี่สิบ นาที เจ็ด วินะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไป checklist ภารกิจของเรากันดีกว่า อ่ะภารกิจแรกนะครับ Godly กับ Mythic เนี่ยสามารถลงได้อย่างละหนึ่งตัว ซึ่งพี่ก็ลงไปอย่างละตัวพอดีนะครับ ส่วนภารกิจที่สองนะครับจูดิที่เอาไป ห้า ตัวต้องเรียกว่าตันทั้งหมดนะครับ ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยทุกตัวนะครับ ภารกิจสุดท้ายต้องผ่าน hard ใน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ พี่ใช้เวลาไป ยี่สิบ นาที เจ็ด วินาทีผ่านนะครับ ต้องเรียกว่าไม่ได้มี moment อย่างนี้มานานมากในการทำภารกิจผ่านนะครับ ก่อนที่จะออกเกมเนี่ยพี่ก็เจอเหล่า FC มานะครับ ก็จะทำการเหมือนเดิมแจกตัวละครนะครับ ระหว่างทางก็เม้ามอยกันไปยาวๆนะครับ เพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่เวลาเจอแฟนคลับเนี่ยคุยกันนานมาก วิธียืนยันตัวตนต้องกระโดดอย่างนี้นะครับ <laughs> มีน้องคนไหนบ้างครับที่อยู่ในวิดีโอนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะแบบเออพี่หนูชื่อนี้ที่คุยกับพี่ในเกมไงก็พิมพ์ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับคลิปตัว Splash ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับ challenge ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้คือถ้าเป็นวงล้อเนี่ยวงล้อคือทำหมดทุกอันแล้ว น่าจะหมดทุกอันแล้วเนาะ slow ทำแล้ว ตัว Splash ทำแล้ว กิจกรรมทำแล้ว แล้วก็ Mythic Legend Epic Rare ก็ทำหมดแล้วนะครับ แต่เร็วๆนี้ก็อาจจะมีการทำวงล้อตัว Mythic ใหม่นะครับ เพราะว่ามีตัวละครอัปเดตมาเยอะ แล้วก็มีน้องๆหลายคนเรียกร้องให้ทำเพิ่มนะครับ อ่ะ พี่ก็ไล่แจกไปยาวๆนะครับ ก็สักพักหนึ่งอ่ะ แจกนานแต่ก็พยายามตัดให้สั้นที่สุดแล้วกันเนาะ แต่พี่ปวดขี้ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย จบไว้ด้วยการแจกตัวละครนี่แหละ ไปขี้แล้ว บ๊ายบาย <laughs>